รีวิวเครื่องเล่นเทป ซี ดี วิทยุนะฮะตัวนี้โมเดล CFD-S ศูนย์หนึ่ง เป็นของ Sony นะฮะตัวนี้เป็นของบ้านเรานะใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มีสายไฟแถมให้นะครับ นี่มีสายไฟแถมให้นะฮะ ภาพมือสองนะครับ เล่นได้เต็มระบบทุกรูปแบบเลยนะฮะสามารถอัดจาก ซี ดี ลงเทปหรือว่าอัดจาก วิทยุลงเทปได้เลยนะครับ ฟังเสียงออกปกตินะครับ นะฮะนี่ใส่แผ่นตัวนี้แผ่นลายนะฮะ แผ่นลายก็อ่านนะฮะแต่ว่าถ้าลายมากก็ ไม่สามารถอ่านได้นะฮะ อันนี้ข้ามไปแท็กสิบเอ็ดนะครับจอย ซี ดี ติดปกตินะฮะ เมกะเบตนะฮะ ไปทดสอบอัดนะฮะจะอัดจากระบบ ซี ดี ลงเทปนะครับ ปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นะฮะ ซี ดี เล่นปกตินะครับ ตัวนี้ตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เสียงดีมากฮะตัวนี้ สายพานเทปเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยนะฮะใช้งานยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบ ที่อัดเมื่อกี้นะฮะ นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ เทปไม่หย่อนไม่ยานนะฮะสายพานใหม่นะครับเสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวทดสอบฟังเทปนะครับ
風の宿。
เสาไม่หักไม่งอนะฮะใช้งานได้ปกติเลยนะครับวิทยุถึงคลื่นร้อยแปดบ้านเรานะครับรับคลื่นบ้านเราได้ปกติเลยนะครับจะทดสอบระบบวิทยุนะฮะ
การเลือกตั้งท้องถิ่น
นะฮะ
เลือกตั้งท้องถิ่น
อันนี้ tuner นะฮะ tuner ตรงนี้นะฮะ
ใช้ จัดเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนและ
นะฮะถึงคลื่นร้อยแปดนะครับ รับคลื่นบ้านเราได้ปกติเลยนะครับ
ว่าไงนะ โอ้ยตายแล้ว
ว่าไงนะเมื่อกี้เล่าขาอะไร
นะครับ สามารถอัดจากวิทยุลงเทปได้เลยนะฮะ
เนี่ยแม่ฉันเป็นอย่างนี้เลยเออ
อ๋อเหรอ
นะครับ
ใช่
หรือว่า ซี ดี ลงเทปได้นะฮะตรงนี้
แต่ยิ้มส่ง
ไม่ไม่
โอเคครับ
คนก็ขมวดกลับไปที่แฮร์ได้ตลอด
ขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ